สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาคุยถึง ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ ทุกคนที่ว่าเพื่อนเขาไปอยู่ที่เมืองไทยเนาะ เพื่อนฝรั่งที่เขาไปอยากไปอยู่ที่เมืองไทย ใช้ชีวิตบั้นปลายตอนเกษียณงานแล้วเนาะทุกคนตอนแก่ อยากจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข แต่ผลสุดท้ายไปอยู่ได้ แค่ไม่ถึง5 ปีนะคะ ก็ต้องกลับมานะคะทุกคน <laughs> กลับมาโดยที่หมดตัวนะคะ ที่หยิบยกเรื่องราวของเพื่อนคนนี้มาพูดมาคุยนะคะมาเล่าสู่กันฟังก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เป็นอุทาหรณ์ของคนนะคะ คนที่ว่าคิดอยากหลอกลวง คิดอยากว่าได้ผัวฝรั่งอยากจะไม่ได้รักเขาแต่ว่าเขามีเงินเอาเพราะมีเงินนะพอเขาหมดตัวเพราะความเฒ่าความชราของเขาก็ถีบหัวเขาส่งเนาะอันนี้เราก็จะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์นะว่าทำไมเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาเลือกอยากมาปรึกษามาระบายให้พี่ณีฟังนะคะทุกคน เพราะว่าการที่ว่าเขาผิดหวังจากเมืองไทยเขาทุกข์นะคะเขาทุกข์เขาก็จะต้องกลับมานะกลับมาแผ่นดินของเขาเพราะเขายังมีลมหายใจนะเขาไม่ได้ไปตายตรงนั้นเนาะเขาก็ต้องกลับมาแต่กลับมาแบบทุกข์นะคะเด็กทุกข์ระทมเพื่อนฝูงก็ไม่มีนะบางคนเขาจะมีเพื่อนแต่ว่าจะสนิทกันมากๆ มันก็จะไม่มีแล้วก็จะไม่มีที่พูดที่คุยนะคะทุกคนก็คือว่าพี่ณีก็เลยพูดคุยกับเขาเมื่อวานนี้พี่ณีก็ตอน9 โมงเช้าเนาะเราก็ไปดื่มกาแฟกันนะคะ ทุกคนเราก็ไปดื่มกาแฟกัน แล้วก็ได้พูดได้คุยเนาะแล้วก็พี่ณีก็เอามานะคะเอามาเล่าให้ลูกชายฟังนะคะทุกคนว่าการผิดพลาดในชีวิตบั้นปลายแก่มันเป็นยังไงอุทาหรณ์บทเรียนและตัวอย่างนะก็อย่างเช่นพี่ณีเคยผิดพลาดมาเยอะนะคะ โดนคดโดนโกงโดนสารพัดนะคะ จนแก่มาก็ไม่มีอะไรแต่พี่ณีก็ยังมีลูกแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ยังมีบ้านที่คลุมกะลาหัวอยู่หลังเล็กๆนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้ตัดผมนะตัดผมเองนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้มันไม่เท่ากันนะ มันดูไม่ดีนะตอนเช้าพี่ณีก็มาค่อย ค่อยๆเล็มนะค่อยๆเล็มแล้วลูกชายเขาก็จะมาช่วยเล็มข้างหลังหน่อยนะเลโอ เมื่อลูกเขามาเล็มผมให้เนาะพี่ณีก็ได้โอกาสคุยกับลูกเนาะเล่าเรื่องราวให้ลูกฟังนะคะทุกคนว่าแม่มีเพื่อนนะคะ แม่มีเพื่อนที่เขาไปเมืองไทยเนาะเขาไป แล้วตอนนี้ตอนที่ก่อนเขาจะไปเนาะเราก็รู้จักกันแล้วเขาก็เคยจีบแม่นะคะทุกคน ตอนนี้แม่ก็ บอกกับเขาว่า มันรักกันไม่ได้นะเราเป็นเพื่อนกันได้เราคุยกันได้เนาะแม่ก็เคยบอกเขาก่อนที่เขาจะไปเมืองไทยแต่ ก็เอาเรื่องราวของเขาที่เราคุยกันมาไม่ได้คิดว่าจะมาทำคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาประจานหรือเอามา คิด ซ้ำเติมเขาเนาะเราก็มาพูดมาคุยให้มันเป็น อุทาหรณ์นะคะอุทาหรณ์ของ คนถ้ามันแก่แล้วนะคะมันหมดกำลังนะคะแล้วมันมีความหวังแล้วมันมีเงินนะเงินมันก็จะเป็นก้อนที่จะดูแลเราตอนแก่ตอนเฒ่านะคะทุกคนเพราะว่าขาดเงินมันก็ขาดรักชีวิตมันก็ต้องอยู่กับเงินเนาะ เพราะว่าการที่เราจะมีเงินมาถึงวันนี้เราก็ต้องสะสมเราก็ต้องเหนื่อยยากมาแค่ไหนนะตอนเราแก่แล้วเราไม่ระวังตัวเราก็จะหมดแล้วเราก็หมดเลยเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหมดทั้งหัวใจหมดทั้งสุขภาพจิตหมดมันก็จะหมดแรงนะมันก็จะตรอมใจนะทุกคน นี่ก็มาสอนลูกนะบอกว่าเห็นไหมลูก การที่ว่า เรา เดินผิดพลาดในวัยเด็กนะคะทุกคนมันก็จะเป็นบทเรียน สมมติว่าเราพบรักกับใครแล้วเราไม่สมหวังก็คือว่านะมันเป็นรักครั้งแรกครั้งสองครั้งสามนะคะ แล้วครั้งสี่เราก็จะทำยังไงไม่ให้เจ็บครั้งห้าครั้งหกคนนะมันจะเป็นยังไงมันเป็นบทเรียนนะการไปทำงานการที่ล้มละลายหรือการที่ว่าเรา ผลงานมันออกมายังไงนี้รวมๆคร่าวๆนะคะทุกคน ก็เอามาสอนลูกนะว่า ให้ระวังที่สุดเพราะในวัยของเราวัยนี้วัยกำลัง ไต่เต้า เงินเราก็จะต้องเก็บนะคะเก็บดูแลไม่ใช่ว่าลงตัวลงทุนอะไรก็ลงหมดตัวหมดตู้หมด โดยที่ว่าไม่ เฉลียวนะคะไม่ คิดแต่ว่าฉันข้างหน้า ฉันจะได้กำไรเพราะโลกมันอะไรมันไม่แน่นอนนะพี่ณีก็จะสอนลูกนะว่า พอเราแก่ตัวมา เราก็จะได้มีเงินกินเงินใช้จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่ก็เหมือนเพื่อนที่ว่าเขามีเงินตั้งเยอะแยะนะกลับไปเมืองไทย จากคลิปที่แล้วเนาะถ้าคนอยากรู้ก็เข้าไปดูคลิปที่ผ่านมานะคะคลิปที่ว่า ฝรั่งเกษียณนะคะทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่อยากรู้เรื่องเนาะก็ฝรั่งเกษียณในวัย 66 67 ปี คิดจะไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองไทยนะ ไปใช้ชีวิตเนาะอยากใช้ชีวิตคู่กับคนไทยนะอยากมีความสุขบั้นปลายชีวิตนะคะ ทุกคนแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาไปเจอท่าไหนนะคะ แต่เขาเล่าให้พี่ณีฟังแต่เพียงแต่ว่าเราจะไม่เอามาพูดมากนะเพราะเราเล่าออกสื่อนะคะทุกคน ถ้าไปกระทบกระเทือนใครก็ขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำคอนเทนต์หรือเอามา วิจารณ์เนาะ เรามาพูดถึงให้มันเป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้าเราผิดเดี๋ยวแป๊บ ถ้าเราพลาดแล้วหมดตัวมันก็จะเป็น อะไรที่ว่าขาดเงินขาดรักขาดทุกสิ่งทุกอย่างนะก็อย่าง พี่ณีไปนั่งดื่มกาแฟ กับ เพื่อนผู้ชายคนนี้เนาะเขาก็ ไม่มีที่พูดไม่มีที่ไปนะคะทุกคนเขามาแบ่ง บ้านเช่าของ เพื่อนรุ่นน้องนะรุ่นเด็กนะคะอยู่แค่ ชั่วพักชั่วคราวโดยกำลังหาบ้านเนาะ หาบ้านใหม่หาบ้านอยู่นะคะทุกคน เขาก็ ไม่เพราะว่าคนฝรั่งนี่พึ่งพาพี่น้องกันไม่ได้เนาะแกอายุตอนนี้แกก็เข้าอายุ71 ปีนะคะทุกคนแกก็ อยู่รอวันตายเนาะ แกจะไปอยู่บ้านพักคนชราก็ยังไม่ได้นะคะทุกคนยังอายุไม่ถึง แกก็ต้องหาบ้านเนาะ พี่ณีก็เห็นแกนะแกก็สั่นเนาะเพราะว่าตอนน่ะแกก็ดูแกเป็นคนที่แบบว่า ไม่แข็งดูแข็งแรงแต่ดูเหมือนไม่แข็งแรงนะคะเพราะว่าการที่ว่า ทำงานเยอะนะแล้วร่างกายที่แบบมันจะกระดูกมันจะไม่เท่ากันแล้วมันก็ สังขารมันก็จะ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะทุกคนแกเป็นอย่างนี้พี่ณีก็เลยพูดให้แกฟังก่อนที่แกจะไปเมืองไทยเนาะ พี่ณีก็บอกเลยว่า ระวังระวังการที่ว่ามีแฟนนะแต่ฉันไม่เอานะฉันไม่เอาผู้ชายที่แบบไม่ คือว่าพี่ณีก็ไม่สมประกอบอยู่แล้วเนาะ ก็พิการอยู่แล้วเนาะก็เดี้ยงเดี้ยง แล้วเราก็จะไปเอาแฟน พิการเนาะถึงเขาจะมีเงินเนาะกล้องมันเอียงนะคะทุกคน ถึงแม้ว่าเขามีเงินแต่เราไม่มีความสุขในกองเงินของเขาเราไม่มีความรักให้เขาเราก็ไม่รู้เราต้องนอนกอดกันนะคะทุกคนเราต้องอยู่คู่กันกันที่เรานอนกับคนที่เราไม่ได้รักแล้วเรามืนตาขึ้นมาก่อนหลับเราฝืนความรู้สึกนะมันก็เอาไม่ได้นะคะทุกคน มันเอาไม่ได้อย่างพี่ณีอยากสบายนะอยากมีใครสักคนเนอะดูแลกันนะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่กับใคร ก็ได้เนาะที่จะฝืนความรู้สึก พี่ณีก็บอกแกไปตรงๆนะว่าเธอ มีเงินนะเธอมีเงินแต่เธอ รูปลักษณ์ของเธอ มันไม่ได้สมกับฐานะนะพี่ณีก็พูดกับเขาตรงๆเนาะบอกแกว่า เธอไปเธอก็ต้องดูผู้หญิงดูด้วยว่าเขารักไหมเขารักในรูปลักษณะเธอหรือรักเงินนะคะทุกคนไม่ต้องรีบร้อนแล้วก่อนจะไปรักใครก็ให้ดูตัวเองนะตอนนั้นพี่ณีก็เมาเนาะ <laughs> เมาขี้เมาอ่ะคนขี้เมาพูดอะไรคนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อถือเนาะ แล้วอยู่ๆเขาไปถึง เมืองไทยเนาะเขาก็ส่งรูปมาให้พี่นีดูนะคะว่า ฉันอยู่เมืองไทยแล้วนะฉันอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็ไม่ได้ส่งรูปผู้หญิงมาให้ดูเขาส่งแต่ตัวเขานะมาให้ดูนะ แล้วอีกปีผ่านมาเขาบอกว่าเขากำลังแต่งงานแล้วก็จะซื้อบ้านปลูกบ้านซื้ออะไรนะเขาก็ ส่ง รูปอันนั้นมาให้พี่นีดูนะ พี่นีก็เลยบอกอ๋อพี่นีก็มาพูดให้เพื่อนฟังนะเพื่อน ฝรั่งเนาะที่เราไปเคยไปนั่งกินข้าวว่า พากันไปกินข้าวบ้านเขานะบอกเขาไปอยู่เมืองไทยแล้วเขาซื้อบ้านแล้วเขาแต่งงานแล้วพี่นีก็พูดเนาะ เขาก็จะบอกอ้าว เขาเรียนรู้หรือยังก็นั่งคุยก็น่าบอกก็นั่นน่ะสิเขายังไม่ได้รู้เมืองไทยเนาะ ให้เขามีเงินเป็นร้อยล้านนะคะทุกคนแต่เขา ไปซื้อบ้านราคาแพงแล้วก็ซื้อรถซื้อลาแล้ว เขา ทำงานไม่ได้นะคะทุกคนเขาจะต้องใช้เงินอย่างเดียวนะแล้วภรรยาของเขาแล้วเขาไปซื้อยังไงภรรยาเขาเป็นคนอย่างไงเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่ได้ติดตามเรื่องราวของเขาเนาะทุกคนจนเขากลับมาแล้วเขาก็เขียนเมสซาจมาหาพี่นีเขาก็บอกว่า นีเธอว่างไหม ที่ว่า เธอฉันกลับมาจากเมืองไทยแล้วฉัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ก็บอกเป็นอะไรเนาะก็พี่นี ก็ ให้เขาโทรมาคุยก็นัดกันเนาะนัดคุยกันเนาะแล้วตอนนี้ ฟาร์มที่เราสงสารกันเมื่อวานนี้ไปกินกาแฟกับเขาแล้วพี่นีก็ไม่ค่อยจะสบายอาการก็ไม่ดีบ้านก็ยังเก็บไม่เสร็จเนาะ ก็เลยได้เอามาพูดมาคุยกันไม่ได้คิดว่าจะเอามาประณามประจานนะคะทุกคนเพียงแต่ว่าเราเอามาเป็นอุทาหรณ์กันว่าการที่ว่าเรา ในวัยเกษียณนะคุณไปอยู่เมืองไทย คุณไม่รู้จักใช้เงิน คุณไม่รู้จักอยู่ คุณใช้เงินอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวนะคะคุณเอาภาระนะคะแบกภาระในการซื้อบ้านซื้อ รถนะคะ แล้วก็ต้องรับผิดชอบครอบครัวของภรรยาครอบครัวของภรรยา ถ้าภรรยามีลูกด้วยนะคะคุณก็ต้องไปส่งเสียลูกของภรรยาคุณเรียนด้วยนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นแต่รายจ่ายเนาะ อันนี้เขาก็จะเล่าให้พี่ณีฟังเนาะพี่ณีก็จะไม่เข้าไปยุ่งมาก อันนี้เราก็มาพูดอุทาหรณ์ อย่างคนที่อยากได้สามีฝรั่งนะคะ ก็อยากจะมา ต่อสู้มาเริ่มต้นชีวิตใน กับสามีฝรั่งในต่างแดนเนาะต่างประเทศนะคะทุกคน ก็มาเนาะ ก็อยาก ให้รู้ว่าการใช้ชีวิต ในต่างประเทศเรามาในช่วงอายุเท่าไหร่วัยเท่าไหร่สามีอายุเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะการที่ว่าเราจะไปกฎหมายมันไม่เหมือนกันค่าครองชีพมันก็ไม่เหมือนกันมันก็แพงนะคะทุกคนเราต้องอยู่ต้องกินต้องมีรายจ่ายต้องมี เสียภาษี เสียค่าประกันหมอเสียทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาก็เราก็ต้องมาเรียนหนังสือนะคะ มาหัดอ่านหัดเขียนนะบางคนโชคดีก็ไม่ต้องไปเรียนมากนะก็จะ แต่งงานเดินเรื่องอะไรเสร็จก็ พอกฎหมายก็บอกว่าถ้าได้ใบพาสนี่อยู่งั้นอยู่นี่คุณสามารถทำงานได้นะก็โชคดีไปถ้าหางานได้ง่ายนะถ้าไม่เลือกงานนะคะทุกคน แต่การที่ว่ารายจ่ายมันก็จะฝังหน้าเนาะการที่ว่าเรามาตรงนี้สามีเขาก็ถึงสามีชั่วสามีดี สามีขี้เมาสามีอะไรเขาก็จะต้องเดินเรื่องกระดาษให้เรานะการที่ว่าเอาเรามาอย่างไงอยู่กินยังไงคือว่าลงทุนมากนะคะ ทุกคนการเอาใครมาสักคนนะคะ ทุกคน มันลงทุนเยอะ แล้วการที่เราจะไป ใช้ชีวิตบั้นปลายทางเมืองไทยมันก็ลงทุนเยอะนะคะ การที่ลงทุนทั้ง เดินเรื่องการอยู่การโชว์เงินการที่ว่าคุณจะอยู่ได้ยังไงยังไงยังไงนะคะพี่ณีก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะ ทุกคน ไม่รู้เรื่องเลยนะคะนะแม้กระทั่งกฎหมายที่นี่พี่ณีก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องไม่อยากจะคุยเรื่องกฎหมาย แต่ก็ คุยเรื่องใกล้ตัวนะคะ ทุกคนว่า มันลำบากนะคะ ถ้าวัยเด็กๆที่ได้สามีเด็กๆมาต่อสู้ชีวิตกันนะคะ มาแข่งบ่าแข่งไหล่มาวิ่งกันถึงมันจะผิดพลาด เลิกลากันไปมันก็แค่เสียค่าหย่าค่าร้างนะคะทุกคนแล้วก็ ก็ ถ้ามีสมบัติสร้างมาด้วยกันมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเราก็ไปมีสามารถมีผัวใหม่ได้อีกมีแฟนใหม่ได้อีกตามวัยนะคะแต่ถ้าแก่ตัวแล้วคิดจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เราก็ต้องดูสามีฝรั่งด้วยว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ การที่ฝรั่งไปอยู่เมืองไทยนะพี่นีก็เคยเตือนหลายคนนะที่รู้จักกับพี่นีให้ระวังระวังนะคะแต่เขาไม่ระวังเขาไม่เชื่อถือพี่นีกันหรอกตอนเจ็บแล้วเขาต้องได้เชื่อนะคะพี่นีก็เอาตัวเองน่ะมาเปรียบเทียบนะคะการที่ว่าพี่นี ล้ม มีแฟนมีอะไรพี่นีมาเริ่มต้นในวัยเด็กนะมาตั้งแต่อายุ20 กว่าๆนะพี่นีก็มีพลังการต่อสู้ ถ้าเกิดว่าชีวิตพี่นีไม่พิการซะก่อนนะคะทุกคนไม่เส้นโลหิตแตกซะก่อนพี่นีก็คงไม่เป็นอย่างนี้นะคะพี่นีก็พยายามที่จะพูด ว่าให้ระวังนะคะให้ระวังกันอยู่กับเรื่องเงินนะขาดเงินมันก็ขาดทุกอย่างขาดความสุขไม่ใช่ว่าทุกคนบอกว่าโอ้กูมีแค่ความรักกู ก็สุขแล้วนะคะ มันก็ต้องมีเงินนะคะเพราะทุกคนเราก็ต้องวิ่งหาเงินเรากินเราอยู่เราต้องใช้เงินนะแล้วมันก็มีรายจ่าย ทุกเดือนนะคะว่า เรา มีความรักเราไปเจอผู้หญิงยังไงอ่ะเราก็จะต้องดูด้วยว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็ไม่รู้จะสอนกันยังไงนะคะทุกคนเพราะพี่นีก็ผิด พลาดในชีวิตของตัวเองมามันก็ไม่เลยกลายว่าคำพูดของเรามันพูดอะไรไม่ได้เพราะพี่นีไม่มีเงินเนาะ เงินทองไม่มีก็ยัง ต่ำต้อยอยู่เนาะเราให้ความเห็นใครใครเขาก็ไม่เชื่อถือนะเพราะเราไม่มีเงินนะคะทุกคนแล้วอีกอย่างพี่นีเป็นคนพูดตรงๆตอแหลไม่เป็นคนเขาก็ไม่เชื่อนะคะ ใหม่ๆเขาก็เชื่อเพราะเราอยู่ในวงเล่านะคุยกันพูดคุยใหม่ๆว่าต่อไปเขาก็คิดว่าคนขี้เมาพร่ำเพ้อ พอเขาเจ็บเข้ามา เขาก็มาหา เขาก็บอกเอ้ย มึงไม่กินเหล้าแล้วดีขึ้นเนาะก็เลยบอกกันนี่แหละ ดีนะมันไม่เสียไม่หมดไม่เสียชีวิตนะคะทุกคนยังกลับมาได้ยังมีหลายคนนะคะที่ว่า ไป กลับไม่ได้นะคะไม่มีที่ให้ซุกหัวนอนก็ต้องถูไถอยู่ตรงนั้นนะคะตายก็ไม่รู้ตายยังไงก็รู้จักนะคะรู้จักหลายคนนะคะที่เขาไปใช้ชีวิตเมืองไทยในบั้นปลายไม่ถูกนะคะไม่ถูกหลักนะ ก็บอกว่าถ้าจะไปน่ะไปเมืองไทยน่ะเธอไปอยู่ได้สบายสบายนะไปเช่าบ้านอยู่ ไปเรียนรู้กฎหมายเรียนรู้ว่าก่อนจะไปได้เมียได้อะไรอย่ารีบอย่าร้อน เธอไปซื้อกิน หรือว่ายังไงเธอก็ทดลองดูก่อน เธอยังมีเงิน แต่ถ้าเธอไปตกปั๊บนั่นนะมึงเอ้ยมึงขึ้นยากนะถ้ามึงไม่หมดตัวมึงก็หมด ขนาดคนที่เขาใช้ชีวิตอยู่คู่กันนะคะชู้กันหลายปีนะกว่าเขาจะ พากันไปอยู่เมืองไทยหอบหิ้วกันไปเขายังอยู่กันไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าการใช้ชีวิตต่างประเทศ เราอยู่แบบประหยัดเราอยู่อย่าง สมมติว่าคนทำงานก็จะมีบ้าน มีที่ทำงาน เสร็จงานก็เข้าบ้านมันไม่มีที่ออกก่อนมันไม่มีที่ไปมันก็ต้องอยู่กันอย่างนี้นะเช้ามาก็พากันทุกทำงานพอมืดมาก็พากันเข้านะคะแบบว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ประเทศไทยมันอีกอย่างมันอยู่กับเงินทั้งนั้นนะถ้าคุณไม่รู้จักกินจักใช้นะ คุณขี้เกียจทำกับข้าวไม่อยากไปซื้อผักมาขนาด ผักยังขี้เกียจล้างขี้เกียจหั่นนะคะจะไปซื้อที่เขาหั่นแล้วก็เสืออย่างผลไม้ก็ขี้เกียจปอกไปซื้อที่เขาปอกแล้วนะเพราะคนไทยใช้ชีวิตแบบง่ายๆนะคะมีเงินก็ซื้อหมดนะคะตลาดของอะไรหิวอะไรก็ซื้อหมดนะคะแต่อยู่ที่นี่เรา กินอย่างประหยัดเนาะเพราะเราต้องคิดเลยว่าสิ้นเดือนเราจะจ่ายอะไรนะคะทุกคนเราจะมีเงินจ่ายบิลไหมถ้าเราไปกินฟุ่มเฟือยก็ไม่ได้หิวอะไรเราก็ต้องซื้อมาแบ่งไว้กินนะทำเยอะก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้หิวก็ออกมานะ ก็เลยบอกว่าถ้าเธอไปอยู่เมืองไทยอ่ะไปอยู่ตัวคนเดียวอ่ะ เธออยากดื่มเบียร์แก้วเดียวเธอก็ไปนั่งกินอยากออกขับมอเตอร์ไซค์ออกไปเธอก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าเธอจะกินสักเท่าไหร่แต่ถ้าเธอไปมีครอบครัวคนไทยนั้นละกี่ปากกี่ท้องนะคะทุกคน <laughs> ก็เลย พูดให้เขาฟังเนาะก็ไม่ได้เปิดซ้ำเติมเขามันสายไปซะแล้วนะสำหรับเขาก็บอกก็แค่ปลอบใจกันว่าให้เขาลืม เรื่องราวแล้วก็คิดว่าฝันไปคิดว่าเราเล่นละครไปเรื่องหนึ่งไปตั้งหนึ่งไป หนังเรื่องนี้จบแล้วนะคะทุกคนอย่าไปอินกับมันเราเข้าใจว่าความเจ็บมันทุกข์ทรมานมันออกยาก ตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะแกอายุ71 ปีอ่ะคุณ จะไปทางไหนล่ะ อยู่ในบ้านบ้านก็ยังหาไม่ได้บ้านก็ยังไม่ได้มีบ้านอยู่นะอยู่บ้านคนอื่นกันแล้ว อย่างดีก็เดินเข้าป่านะคะเข้าป่าเข้าดงไปเดินนะคะมันก็เดินแบบใจ ห่อเหี่ยวนะใจแบบ ใจไม่สดชื่นนะคะอย่างคนที่เขาได้ไป เขาก็มีความสุขเนาะมึงไปแล้วมึงออกจากชีวิตกูไปโอ้ยไอ้เฒ่าเอ้ยเหม็นสาบ เออ ก็อยู่กันไป แต่ไอ้คนที่กลับมาแบบโซเซเนาะ แก่แล้วเนาะ โอ้ย ไอเราก็มองภาพเขาก็มาคุยกับเขาก็เลยบอกว่า ฉันก็เจอพวกเธอบ่อยไม่ได้นะฉันเพราะว่า พี่ณีไม่จะอยู่กับคนแบบนี้ไม่ได้นะ มันไม่สดชื่นลูกตาเนาะอยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันห่อเหี่ยวแล้วการที่ว่า พูดคุยกันแล้ว พี่ณีก็ยังไม่มีแฟนนะ ถึงพี่ณีจะมีป๋าเหล่ พี่ณีเดี๋ยวจะคุยดีนะคะ เขาจะไม่มีความหวังกับเราอีกนะเดี๋ยวเขาก็จะเป็นเหมือนเด็กเนาะเหมือนเด็กเนาะเดี๋ยวเขาก็จะไม่หนีจากเรานะคะ ทุกคนเราก็ คุยพูดคุยกับเขาได้นะคะ พี่ณีก็บอกว่าเธอจะมาหวังอะไรกับจากฉันนะฉันก็มีอะไรทำฉันก็แก่ ฉันก็พิการฉันก็มีอะไรต้องทำเนาะไม่ใช่ว่าฉันจะต้องมานั่งปรับทุกข์กับเธอมานั่งคุยกับเธอให้เธอสบายใจณวันนี้ ก็นี่แหละค่ะที่พี่ณีอยากพูดเนาะ ก็มีอีกหลายคนนะคะ ที่ไม่เชื่อฟังพี่ณีเนาะตอนนั้นเมาเนาะก็ไปดื่มด้วยกันไปกินด้วยกันก็ไปได้อย่างนี้พี่ณีไม่ดื่ม สุราก็เลยไม่ได้เข้าวงการไม่ได้เข้าสังคมไม่ได้เจอเพื่อนนะคะ แล้วก็ไม่มีเรื่องจะคุยกันนะเพราะว่าการที่ว่า เราเห็นทะลุแล้วนะเรารู้ว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไงนะไอ้พวกเฒ่าๆที่ว่าละเริงนะละเริงกับเงินทองนะก็ชอบ แจกจ่ายกับสาวๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้คือว่าพี่ณีก็ <laughs> เอามาเล่านะสู่กันฟัง สวัสดีค่ะ